ในยุคปัจจุบันนะครับที่ว่าเทคโนโลยีต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Data AI หรือว่า Automation นะครับเข้ามามีบทบาทมากๆนะครับแล้วก็มีทักษะใหม่เกิดขึ้นมากมายนะครับในวันนี้จริงผมอยู่ในงาน Data AI Day 2025 นะครับซึ่งมีคำถามที่ถามเข้ามานะครับว่าแล้วเราจะต้องเตรียมตัวอะไรยังไงกับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะครับผมก็จะบอกว่าส่วนหนึ่งที่สำคัญมากๆก็คือเรื่องของการ upskill reskill นะครับของตัวเองนะครับด้วยเทคโนโลยีที่เราเคยรู้จักในอดีต กับในปัจจุบันมันจะมี AI เข้ามาแล้วก็มันเป็น skill ใหม่ๆ เพิ่มขึ้นเยอะเลยครับ โดยส่วนตัวผมก็ต้องเรียนรู้อะไรแบบเยอะมากๆนะครับ ต้องเข้าไปลองทำงานจริงกันด้วยนะครับ ซึ่งผมก็อยากจะแนะนำว่าทุกคนควรจะต้องมาเรียนรู้นะครับ แล้วก็ที่ 9expert นะครับเราก็มีโปรแกรมในการเรียนรู้เยอะแยะมากมายนะครับ ให้ทุกคนเข้ามาได้ลองดูกัน ตอนนี้มีโปรแกรมใหม่ๆ ด้าน AI Automation Agent Data เพียบเลยนะครับ แล้วก็อันนี้เข้าไปลองดูในเว็บไซต์ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีต่างๆ ในฝั่งที่เป็น Power BI Data Power Automate นะครับ หรือเรื่องของ Automation ด้าน AI n8n Make นะครับ หรือว่า Copilot Studio สร้าง Agent ครับ Agent เป็นเรื่องสำคัญนะครับ ดังนั้นลองฝึกฝนเพิ่มเติมกันดูนะครับทุกท่านอย่าหยุดเรียนรู้นะครับทุกท่าน